บอสบิ๊กตอบกับชาวเน็ตเยี่ยมมาแต่งหลังล้ำเส้นคอมเมนต์โผล่กลางไลฟ์พี่น้องคะเกิดอะไรขึ้นทำไมบอสบิ๊กถึงได้ตอบกับชาวเน็ตรายนี้ไปกลางไลฟ์นะคะ
อืม ค่ะ
บอกว่าอย่ามาล้ำเส้น อืม
อืม ก็ช่วงเพิ่นไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดเว้ากับแฟนคลับนี่แหละ
อืม
แล้วก็เว้า
จ้ะ
อ่า เรื่องว่า อ่า โตเกียวมิวสิกจะครบ หนึ่ง ปีแล้วนะ ทำไมแฟนคลับก็ถามว่า
จ้ะ
เออ ทรงผมนี่จำได้อยู่
อืม
ว่า หนึ่ง ปีที่แล้วตัดทรงนี้แหละ
อืม
จั่งซี้นะเออ
เออ มันก็มีที่มาที่ไปสำหรับผมทรงนี้
ที่มาที่ไป แม่น เพิ่นก็เลยนั่งไลฟ์สดอธิบายให้แฟนคลับฟังว่า เออ มันก็จะ อ่า ครบรอบครบรอบหนึ่ง
หนึ่งปี
ปีที่
โตเกียวมิวสิก
เอ่อ อ่า ของโตเกียวมิวสิกที่ได้เพิ่น
อืม
เพิ่นออกมาจัดคอนเสิร์ตหยังเพิ่นเองเนาะ รับงานเองวันที่
จ้ะ
ยี่สิบเจ็ด กุมภานี้ แล้วก็เพิ่นก็จะมีกลุ่มปิดนำ
จ้ะ
มีกลุ่มปิดแล้วเพิ่นก็เชิญแขกรับเชิญมาเนาะ
จ้ะ อืม
คือ อ่า น้องไลอ้อันกับน้องออฟเนาะ
ไลอัน จ้ะ น้องออฟสุรพลนะจ๊ะ
เออนั่นแหละค่ะพี่น้อง แฟนคลับก็พากันเข้ากลุ่มกันหลายหลาย ทั้งแฟนคลับน้องไลอ้อันแหน่น้องออฟแหน่อืม
จ้ะ จ้ะแล้วก็น้องออฟแน่ แล้วก็แฟนคลับโตเกียวมิวสิกแน่อืม
แม น ก็คือเป็นการแบบสู่ขวัญ เป็นพิธีสู่ขวัญในวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ครบรอบ
จ้ะ
หนึ่ง ปีของโตเกียวมิวสิก แล้วก็มีการโชว์มีอิหยังแหน่นั่นแหละ
เพิ่นว่ามันสิมีฉากพิเศษเด้ เซากุกเพิ่นว่า
นั่นแหละ
สิมีฉากพิเศษนะคะ บอกว่าฉากนั่งอยู่ข้างตู้กับผมทรงนี้
อืม อืม เออ กับผมส่ำนี้จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง
ว่าซั่นอืม
แล้วทีนี้ในการไลฟ์สดครั้งนั้น มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้เพิ่น
อา
เหมือนมาแต่งมาบอกเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้
อา
เพิ่นก็ว่า เอ้า เขาก็อยู่ดีนี่
อา
เขาก็นี่นี่นี่ดีนี่ เดี๋ยวเราสิเปิดคลิปให้ฟังดีกว่าว่า
เออ ว่า ว่าจั่งใดเนาะอืม
ว่าจั่งใดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะตอบกลับจั่งใดแหน่เนาะ
จ้ะ อ่ะเรามาฟังทางด้านคลิปของทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ เปิดคลิปให้เอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับได้ฟังกัน
เวียนยูซื้อข่อยสิมาตัดที่พี่น้องมันมีมันมีมันมีอย่างไรใครข่อยได้ตัดอยู่ข่อยข่อยได้มาตัดพี่น้องนั่นแหละ
อืม
อืม
คือมันครบรอบหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้องหนึ่งปีค่ายโตเกียวมิวสิกข่อยก็ตัดใส่หนึ่งปีคือตาผมสั้นไปเลยเพราะว่าข่อยเป็นคนมาผมสั้นอยู่แล้วผมทรงนี้ถ้าย้อนไปปีหนึ่งก็เป็นผมทรงนี้แหละพี่น้องแล้ววันนี้ผมก็จะมีเหตุอันเห็นละครกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
อืม
มันต้องใส่ผมทรงนี้ในการเข้าฉากเออ
อืม
ผมตัดผมทรงนี้เข้าฉากไปนั่งพิงตู้เว้ยมีฉากนี้ด้วยเหรอเออ
อืม
นั่นแหละร้องเพลงจบแบบเท่ๆที่บ้านใช่ทรงนี้เลยทรงนี้เลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วผมทรงนี้นะครับพี่น้องผมทรงนี้คือมันสิไปนั่งอยู่ข้างตู้วันที่ยี่สิบเจ็ดมันจะไปเข้าฉากคือผมเห็นละครกลุ่มปิด
อืม
หาเวลาไปเคลียร์เรื่องของลูกๆนะครับสงสารเด็กๆเขาอายุน้อยไม่น่าจะเจอเรื่องราวแบบนี้
อืม นี่
เจอเรื่องราวอะไรเนาะยังมีมีอะไรให้เจออยู่เหรอครับ
อืม อืม
น้องก็อยู่ดีมีสุขอยู่ให้หรอน้องน้องก็กินน้องก็อยู่ดีกินแซ่บไม่ใช่หรอ
อืม
แมนบอลน้องก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่ดีไหมน้องต้องไปเคลียร์อะไรมีอะไรอีกหรือเปล่าหรือที่ต้องต้องเคลียร์ผมว่าน้องก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่นะ
อืม
ใช่คือหมายว่ามันมันมันจะครบรอบหนึ่งปีทีเนี้ยผมผมทำอ่าคอนเสิร์ตครบรอบหนึ่งปี ผมก็เลยเชิญไลอันมา ในนี้มีคนรู้จักไลอันไหม
อืม
ไลอันที่ร้องเพลงเพราะๆมีคนรู้จักไลอันไหม
รู้จัก
ในนี้มีคนรู้จักไลอันบอ
แฟนคลับรู้จักหลาย
อืม
ที่ร้องเพลงเพราะๆนะมีคนรู้จักไลอันบอ
ค่ะ
อืม
คือ ไม่คิดว่าจะไปเชิญเข้ามาได้ อืมบ่คิดว่าจะไปเชิญไลอันมาได้พี่น้องคอยกับอู้
อ่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือจาก
ไลอันมานะ
ไลฟ์สดในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยค่ะพี่น้อง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านเนาะ เพจจริงค่ะ เพจนี้เพจจริง ๆ อ่านี่แหละกับที่เพื่อนบอกนั่นแหละว่าเขาไปแต่งอีหยังเรา
จ้ะ อืม
ก็คือเขาบอกให้เราไปเคลียร์เรื่องลูกเคลียร์อีหยังลูกก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่กับคุณแม่ก็ดูแลดี
อืมก็เรื่องลูก จ้ะ จ้ะ ใช่
ป้าแจ๋วก็ดูแลดี
ใช่
แล้วมีพี่เลี้ยงอย่างกับคุณแอนแม่เลี้ยงอ่าพี่เลี้ยงเขาเรียกเออเนาะ
เนี่ย อืม
เขาเรียกอ่าป้าแอนเพิ่นเอิ้นเออป้าแอนกะมีจิตถ่ายคงถ่ายคลิปได้ว่าป้าแอนเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ดูแลอยู่หันเพื่อจะผู้ใหญ่ที่แรกเราก็ดูความเคลื่อนไหวนำป้าแอนผู้นี้แหละเพิ่นก็ได้โพสต์อยู่ก็บ่ได้มีอิหยังเรื่องลูกเรื่องอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วเขาตกลงอะไรกันแล้ว
พี่เลี้ยง แฟน อืม อืม อืม
อย่าไปแต่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ห่วงอิหยังแล้วเรื่องลูกเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางคนก็นี่แหละจังว่าเอฟ
จ้ะ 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 ใช่ อืมก็มี
ซีก็
เอฟ ซี ทางด้านบอสบิ๊กนะคะ
อืม
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเนาะสำหรับเรื่องนี้ที่มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้โผล่กลางไลฟ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมอืม
ทีนี้นะคะ ทางด้านชาวเน็ตอีกฝั่งนึงเนี่ยก็ความคิดเห็นแตกต่างเนาะ เพิ่นบอกว่าบางคนก็ไปก้าวก่ายเรื่องเพิ่นเกินไปนะ
ค่ะ อืม
อย่าไปแต่งให้เล่าเถาะ ผู้ใหญ่บ้านเขารู้ว่าอะไรควรทำ
แม่น
อยู่ซื่อๆแน่คนบอกน่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะ บอกว่าจากที่ดูมาตอนนี้เรื่องราวระหว่างผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็แพรวเนี่ยเขาจบแบบโอเคแล้ว
อืม ค่ะใช่
เรื่องลูกช่วยกันดูแลลงตัว
ใช
จะมี่เรื่องให้วุ่นวายก็พวก เอฟ ซี ทั้งหลายนี่แหละ ชอบไปขุดคุย
อืม
เอาเขามาแซะ
อืม
ขันอยู่ฝ่ายไหนก็ชื่นชมไป ไม่ใช่รักทางนี้ จนต้องไปเกลียดทางนั้น
อืม
มันมากไป
อืม อืม
เอฟ ซี อยู่ในฐานะผู้ติดตาม
ใช่ค่ะ
และชื่นชมในผลงานไม่ใช่มารที่คอยรังควานไปทั่วฝากด้วยค่ะ
อืม ใช่ อย่าง เอฟ ซี คนนี้บอกว่า เอฟ ซี ที่ดีเนาะเขาจะไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวของเขา
จ้ะ อืม
โฟกัสแค่ศิลปินที่เราชื่นชอบ ไม่ได้รู้ข้างในลึกๆเหมือนเขาเนาะ
อืม
คือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนก็คือมีลูกมีเด็กอยู่ด้วย
จ้ะ
เออก็คือเบาๆในเรื่องดราม่งดราม่าหรือจะพูดอะไร
อืม
เพราะว่าน้องก็กำลังโตแล้วลูกผู้ใหญ่ฟินแลนด์เขาก็หูจักความเด้
อืม จ้ะทั้งคู่เลย
เออ น้องนาริ น้องนาริตะเนี่ยก็คือน่ารักหูจักความเก่ง
เก่ง อืม
แล้วก็น้องก็ไปเรียนหนังสือน้องก็เริ่มอ่านหนังสือออกแล้วเด้
อ่า
แม่นบ่คันเจ้าฮัก
เล่นโซเชียลก็เก่ง
ใช่ ถ้าคุณรักศิลปิน คุณรักผู้ใหญ่ฟินแลนด์อย่างเงี้ย คุณก็คอมเมนต์ในทางที่ดีหน่อย ไม่ต้องเอาอะไรมาเกี่ยวข้องอิหยังคือโฟกัสเรื่องงาน
อืม อืมอืมอืม
แม่นบ่
อย่าไปแต่ง
อืม แม่น
จ้ะ ส่วนท่านเนี้ยเนี่ยบอกว่า
อืม
ใช่ค่ะ เขาอยู่กับป้า แม่เขาก็ต้องเดินหน้าทำงาน
อืม
อย่างอื่นเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
แม่เขาก็รักลูกคือกันแหละเออ
อืม แม่น
แต่ต้องเดินหน้าเนี่ย คือ
ใช่
อันเนี้ยคือความเป็นจริงใช้ในเอ่อวิจารณญาณในความเป็นจริงเนาะแม่
ใช่ ใช่ค่ะ
คนเป็นแม่ยังไงก็รักลูกก็ต้องดูแลลูกอยู่แล้ว
รักลูกอืม
ซึ่งทั้งสองคนเขาก็ตกลงกันด้วยดี
อืม
แบ่งแยกกันว่าช่วงนี้ลูกอยู่กับแม่
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่พ่อจะมารับสะดวกเมื่อไหร่วันไหนลูกหยุด
อืม ก็ให้ไป
อืมก็มารับก็ได้เมื่อใดก็ได้
อืม ถูก
ไม่ปิดกั้นจะโทรหา
อืม
ยังไงก็ได้แล้วพ่อเองก็
ใช่
support ลูก
ช ทุกเรื่อง
ส่งสีส่งเสียลูกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ แล้วบางคนก็บอกว่า น้องบิ๊ก บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วในการ
จ้ะ อืม
ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลองค์กรของตัวเองจั่งซี้นะ
อืม
ก็อย่าไปให้เขาปั่นหัว
อืม
หรือว่าให้เขาแบบ
อืมอืมอืม
เกิดความคิดเฮ็ดให้เราแบบ เออ พยายามเอาลูกมาทำนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เนี่ย
เอออย่าพยายามเชื่อคน
เนี่ย เออท่านนี้ก็บอกว่า
อืม
เจ้าคือเว้าดีแท้ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เจ้าบ่หูเบา
อืม อืม
สุดยอดเลยอืม
สุดยอดเลย อืมเพราะว่าบอสบิ๊กนั่นเลากะ อ่า คือแกเป็นผู้ใหญ่พอไง
จ้ะ
เป็นพ่อของลูกพอ
จ้ะ
เออ
อืม
ขนาดถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน แกก็พยายามเติมความรัก เติมเต็มนู่นนี่นั่นให้ลูกเดะพยายามพาลูกไปเที่ยวเห็นบ่เออหาเวลาว่างให้ได้มากที่สุดเพื่อจะพาน้องนาริตะน้องโตเกียวไปเที่ยวนี่น้อง
อืม จ้ะอืม อืม เยี่ยมอืม
อั่น นาริตะปิดเทอมนี่ ก็ต้องหาเวลาเอาน้องมาอยู่ขอนแก่นนำให้ได้จนได้แม่นบ่ล่ะคือ
จ้ะ อืมจ้ะ
คือมันอยู่ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่นะ ให้มีเวลาให้ลูก
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าลูกไม่มีเวลานะ
จ้ะ
อา ลูกน่ะเสาร์อาทิตย์น่ะเขาหยุดอยู่แล้วหรือวันหยุดวันปิดเทอมจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง
ใช่ อืมอืม
อา เพิ่นก็จัดสรรของเพิ่นได้อยู่ เรื่องนี้ก็คือปล่อยผ่านไปดีกว่าเนาะ
อืม
คันแม่นว่า
อืม
จะ อ่า รักในตัวศิลปินคุณก็ชื่นชมผลงาน
ผลงานเนี่ยมาเข้ามาอัปเดตผลงานกันดีกว่าสกุกจังใดกลุ่มปิดเมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม อา กลุ่มปิดอย่าลืมนะคะ เข้าไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลย สำหรับใครที่อยากสนับสนุน
จ้ะ เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่าอยากสนับสนุนน้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะ
จ้ะ
ก็เข้าไปที่เพจหลักเลย
จ้ะ ก็คือเพจโตค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
อย่า เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกใช่ คุณจะได้ไม่โดนมิจหลอก ถ้าคุณไปในเพจนี้ที่มีผู้ติดตาม เก้าแสน แล้วที่นี่เขาทักแชทไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นบริษัทเลยให้โอน ไม่ได้ชื่อใครชื่อหนึ่งนะพี่น้อง
อืม
ต้องโอนไปบริษัทค่ายเพลงโตเกียวเท่านั้นนะ
จ้ะ จ้ะ
ถึงจะได้เข้ากลุ่ม ถ้ากลุ่มอื่นนี่ก็คือกลุ่มหลอกค่ะพี่น้อง กลุ่มนี้อย่าลืมวันสู่ขวัญครบรอบค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
จ้ะ อืม
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
เนี่ยถ้ารักผู้ใหญ่บ้านจริงๆเป็นเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านจริงๆเนี่ยควรสนับควรสนับสนุนแบบนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ สนับสนุน แม่นนี่ค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง เข้าไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆดีกว่าเนาะ ดีกว่าจะเอาเว้าขึ้นมามันมีประเด็นเนาะพี่น้องเนาะอะ
อืม แม่นจะสำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตเรื่องราวทางบ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ